สวัสดีวันจันทร์ของฉันวันอังคารของพวกนายนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Palm Day ครับ ตื่นมาตอนเช้าแม่งกูยังง่วงอยู่เลยกูไม่เข้าใจตัวเองเลย ทั้งๆที่เมื่อคืนนอนเร็วมากเลยนะแล้วจูงมือกันเข้านอนประมาณ4 ทุ่มยังไม่ถึง5 ทุ่มเลยแต่ว่าดูโคนันไป 2-3 ตอนนะ
ไม่รู้คุณหลับก่อน
เพื่อนไม่ได้หลับเพื่อนบอกว่าเปิดเสียงเปิดเสียงหน่อยเพื่อนฟังเพื่อนอยากฟังอย่างเงี้ยเพื่อนพูดอย่างเงี้ยจริงเมื่อคืนนะดูแซ่บกูดูโคนันไปถึงตอนที่เท่าไหร่8มั้งดูไปอีก 2-3 ตอนน่ะเพราะว่าตอนแรกที่เริ่มเปิดคือตอนที่6อะไรเงี้ยคือตอนที่6นี่คือแบบ EP 6ของโคนันนะมึงเข้าใจไหมกูย้อนไปดูตั้งแต่ตอนนั้นนะมันก็สนุกดีเพลินๆบางคดีมันก็รู้สึกว่าแบบเอ้ยมันรู้สึกสั้นแปลกๆมันรู้สึกแบบ อะไรเงี้ยเหมือนทำเอาไว้จิ้นกับรันเฉยๆอะไรเงี้ยแต่ว่าบางคดีก็เอ้ยตึงอยู่ใช้ได้นะสนุกสนุกดูไปเรื่อยๆไปเปื่อย แล้วก็วันนี้จันเข้าออฟฟิศนะวันจันทร์ตื่นขึ้นมาก็กี่โมงแล้วเนี่ยตอนนี้
8:30
8:30เดี๋ยวต้องออกแล้วใช่ แล้วก็ไม่มีข้าวเช้าแต่ว่าเมื่อวานด้วยความที่เราทำข้าวแกงกะหรี่กันเรียบร้อยแล้วแล้วก็แบ่งส่วนหนึ่งจะเอาเข้าไปกินที่ออฟฟิศนะส่วนของเพิร์นนี่จะไว้กินตอนเย็นนะของกูก็แช่ตู้เย็นเรียบร้อยใส่กล่องเรียบร้อยเดี๋ยวจะเอาไปกินวันนี้วันนี้ก็มีข้าวกลางวันกินละสบายๆเลยชิวๆเลยของฉัน <sighs> ยังไงก็เริ่มเดินทางก่อนดีกว่าครับไป เริ่มวันครับอรุณสวัสดิ์
วันนี้มันร้อนขึ้นมาแล้วนะ ตอนนี้น่าจะ 31 องศามั้งใช้ได้เลย แล้วก็ฝุ่นเยอะด้วยมึง ในขณะที่ร้อนแล้วมันยังฝุ่นเยอะอยู่ มึงก็ระวังกันด้วยนี่ วันนี้ฉันใส่แมสมาแล้วเรียบร้อย วันนี้รู้สึกว่าตอนที่อยู่บน MRT มันไวมากเลย ไม่รู้ทำไม แต่มันก็ไวจริงๆนะเว้ย คือแบบประมาณ เท่าไหร่วะ 20 นาทีมั้งไม่แน่ใจก็คือถึงนี่เลยอะแม่งไวมาก กูตกใจเลย ปกติมันควรจะถึงประมาณ9โมง9โมงครึ่งอะไรเงี้ย แต่อันเนี้ยถึงตั้งแต่9โมง10มั้งเดินมาจากไอ้ตรง MRT เปลี่ยนมา BTS อะไอ้เหี้ยไวเกินนะ แล้วก็นั่งดูโคนันไม่ใช่นั่ง วันนี้ไม่ได้นั่งยืนดูโคนันแป๊บเดียวยังไม่จบตอนเลยไอ้เหี้ยเปียโนโซนาต้านี่กูได้ดูเปียโนโซนาต้าแล้วเอ้ยตอนที่แบบเป็นตำนานของโคนันนะก็นั่งไล่ดูไปเรื่อยๆตอนนี้อินใครมีตอนไหนของโคนันแนะนำนะเอามาได้เลยฉันจะได้แบบ warp ไปดูก่อนอะไรเงี้ยหรือว่าต้องดูตอนไหนก่อนเพื่อเรียบเรียงอันนี้ไม่แน่ใจแต่ว่าจะค่อยๆดูไปเรื่อยๆแม่งเป็น100ตอนมึงไอ้เหี้ยเหมือนวันพีซเลยตอนที่กลับย้อนกลับไปดูใหม่อะแต่วันพีซของกูตอนนี้เนี่ยจะเข้าไอ้นี่ละอะไรวะโอเด้งอะแต่ว่ากูยังไม่ได้ไปต่อเลยกูก็ warp ไป warp มาทำนู่นทำนี่ไปมาอยากดูโคนันเฉยนะเอามานั้นเดี๋ยวนั่งพักชิวๆแป๊บนึงรอรถอีกสักคันหนึ่งมาตอนนี้คนมันแน่นแต่จริงๆวันนี้คนน้อยนะคนน้อยมากเลยโอเค ลง BTS เรียบร้อยแล้วนะเดินไปเหมือนเช่นเคยแต่เดี๋ยวนี้เดินร้อนๆหน่อยแล้วก็ไอ้ข้าวเนี่ยกูยังคิดอยู่เลยว่าทำไงวะควรไปแช่ตู้เย็นไว้ก่อนหรือว่าเอาวางไว้ข้างนอกก็ได้แล้วก็รอตอนกลางวันค่อยไปอุ่นกินดีไหม หรือยังไงดี แต่ว่าจริงๆอยากขึ้นไปนั่งข้างบนนะคือมันมี2โซนที่ให้นั่งใช่ไหมโซนออฟฟิศอย่างเงี้ยในโซนออฟฟิศอะพอคนมันน้อยแอร์มันเย็นมากเลยเว้ยแต่โซนข้างบนน่ะคือโซนที่กูชอบขึ้นไปนั่งเพราะว่าโซนชั้นข้างบนเนี่ยมันจะเห็นวิวสบายๆนะแล้วก็ ทำงานแบบนั่งอยู่บนโซฟามึงชิวๆนะแล้วก็ไม่เกร็งไม่เกร็งกินกาแฟอะไรกินตลอดทั้งวันนะยอดเยี่ยมวันนี้ไม่ได้กินกาแฟที่เพลินทำ cold brew เมื่อวานเพลินลองทำ cold brew แบบที่ใส่น้ำร้อนไปก่อนเพื่อเร่งการสกัดแต่ว่าเหมือนผลจะยังไม่ค่อยได้เท่าไหร่จากที่เพลินบอกเมื่อเช้านะแต่ว่าไม่เป็นไรนะค่อยๆลองกันไปสนุกสนุก แต่ว่ายังไงเดี๋ยวฉันไปเริ่มงานก่อนนะครับไป เริ่มงานกัน
กลับมาถึงห้องเพลินเรียบร้อยแล้วนะกลางวันก็กินข้าวแกงกะหรี่ที่ห่อไปยอดเยี่ยมเลยแต่ว่าไมโครเวฟอ่ะกูเซ็ตความร้อนไม่เป็น กูก็เลยให้มันเวฟอยู่อย่างนั้นประมาณ3นาที5นาทีแต่ว่ามันก็อุ่นขึ้นมานะมันก็กินได้ข้าวกลางวันแล้วตอนแรกอ่ะห่อข้าวกลางวันไปใช่ไหมกูก็คิดว่ากูก็คงไม่ต้องเสียตังค์อะไรสุดท้ายไปซื้อโตเกียวกับไส้กรอกมาใส่อีกสรุปก็คือเสียเท่ากับวันที่ไม่ได้เอาข้าวไปนั่นแหละ <laughs> ก็เลยไม่เป็นไรนะพรุ่งนี้ก็เลยไม่ได้ห่อแล้วก็นั่งทำงานไปยาวๆวันนี้มี task เข้ามาแล้วเริ่มแบบตึงๆหน่อยๆแต่ว่าทำได้เรียบร้อยแล้วทีนี้พอตอนเย็นเนี่ยตอนขากลับอะกลับมาเจอมุมนึงสวยมากมันก็คือมุมนี้นะก็คือเป็นเหมือนแบบมันข้ามเป็นทางม้าลายข้ามแล้วก็มีคนเดินอะไรเงี้ยกูรู้สึกว่าแสงดีเหลือเกินอะไรเงี้ยชอบตอนเย็นก็เลยแวะถ่ายมาแล้วก็ขึ้นรถกลับมาแล้วระหว่างทางที่ขึ้นรถกลับมาก็ดูโคนันเว้ยช่วงนี้ติดโคนันเนาะดูไอ้คดีเปียโนโซนาต้าโหดีมากไม่ใช่ The Movie นะเป็นตอนน่าจะตอน8ตอน9หรือ ตอน7ตอน8เนี่ยของซีซั่น1อ่ะคือไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าเชี่ยแม่งดีแม่งแบบเล่าแบบมีหลายมุมมีความแบบใช้โน้ตดนตรีแทนเป็นคำพูดนะในภาษาญี่ปุ่นอะไรเงี้ยเฮ้ยแม่งเก๋แม่งเท่มากแล้วเรื่องเนี้ยจำได้ว่าซีซั่น1นี่คือ1996ก็คือกูเกิดมา1ขวบอ่ะ เชี่ยแม่งเจ๋งคือแบบจะ30เดี๋ยวดิ30กว่าเอ้ย30ยังวะยังเพราะว่ากูเพิ่ง30ประมาณ29ปีก็คือปีหน้าโคนันครบ30ปีนะโอ้โหเวมเวม จะชมว่าอะไรนะว้าวแจ่มมากแจ่มแจ่มว้าวมากแจ่มว้าวมากเวลจำอะไรวะนั่นแหละสุดยอดเลยแล้วก็นั่งรอเพลินตอนแรกอ่ะกูคิดว่ากูจะกลับมาเลยเว้ยแต่ว่าพอดูนาฬิกาตอนที่กูแบบขึ้น MRT แล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะรอเพลินก็ไม่ได้นานเท่าไหร่ก็เลยนั่นแหละนั่งรอเพลินแล้วกลับมาด้วยกันตอนกลับมากูยังคิดอยู่เลยนะว่าเอ้ยกูจะกินอะไรดีวะเพราะว่ากูไม่มีแบบข้าวกินยังไม่ได้สั่งด้วยคือตอนเย็นอ่ะแกงกะหรี่ที่เหลือเหมือนจะเหลือแค่ของเพลินแต่ว่าสุดท้ายแล้วเพลินก็แบบกินเหลือแล้วก็มีเศษนิดๆหน่อยๆที่ยังอยู่ในหม้อที่มันไม่ใช่เศษแบบเศษอาหารไม่ใช่เศษอาหารแบบนั้นนะแต่เหมือนแบบมีน้ำแกงกะหรี่ยังเหลืออยู่เพลินก็เลยบอกว่าเนี่ยก็เอาคลุกมาม่ากินสิก็เลยได้เกิดเป็นเมนูคลุกมาม่าแล้วก็ใส่น้ำพริก เข้าไปนิดหน่อยก็อร่อยดีแจ่มว้าวแต่กูเริ่มอยากทำน้ำพริกเองจริงๆจังๆแล้วนั่นแหละกูคิดว่ากูน่าจะทำน้ำพริกได้อร่อยกว่าแบบหลายๆอันที่กูทำแต่ว่าก็ยังคิดถึงน้ำพริกสุดยอดของอะไรนะ ร้านนั้นชื่อร้านอะไรไอ้ที่เราไปซื้อ
เกษรา
ร้านอะไรนะ
เกษราบิวตี้
เกษลาเบเกอรี่นะที่สิงห์บุรีบิวตี้ไม่ใช่ไม่ใช่บิวตี้ไม่ใช่นี่ก็ให้ความพูดไปเรื่อยอ้าวนั่นแหละเดี๋ยวไว้วันไหนหาเวลาทำน้ำพริกกินเองกันดีกว่ายังไงก็ขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับไปลาจากกันไปเท่านี้เจอกันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
บิวตี้